งานวิจัยที่ขอรับพิจารณา รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็นชุดโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ โดยเราจะประเมินความคุ้มค่าทั้งในเรื่องของยามาตรการการตรวจวินิจฉัยแล้วก็มาตรการทางสุขภาพต่างๆนะคะ เพื่อมุ่งเน้นเอาไปเป็นข้อมูล ใช้ในการตัดสินใจในเชิงนโยบายของระบบสาธารณสุข ถ้าหากยาหรือว่ามาตรการนั้นๆมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ก็จะสามารถนำเอามาใช้อยู่ในระบบสุขภาพได้ ประชาชนที่มีสิทธิประกันก็จะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นๆได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเป็นผู้ที่จะสนับสนุนให้ใช้เทคโนโลยีนั้นๆได้ค่ะ
สามปีก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิดเนี่ยนะคะ ก็บังเอิญว่าเราก็ขอทุนเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ บี เอส แอล สาม พอมีโควิด สิบเก้า มางานแรกๆที่เราเริ่มเลยก็คืองานทดสอบยา เช่นไฮโดรคลอโรควิน ยาพวกนี้เราต้องพึ่งพาต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่ามันระบาดเนี่ยมันจะขาดตลาดกันหมดแหละ เราก็เลยลอง มาดูยากลุ่มสมุนไพรที่เรามาทดสอบกระชายอย่างเงี้ยฟ้าทลายโจร ขิง ข่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นร้อยตัว เราใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์มาทดสอบ แล้วแสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีกระบวนการที่ชัดเจนเนี่ย เราก็สามารถบอกได้ว่า มันออกฤทธิ์เป็นยังไงอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงระดับคลินิก
ผมมีประสบการณ์โดยตรงในการดูแลรักษาคุณยายตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆที่จะต้องคอยทำแผลให้คุณยายตั้งแต่ก่อนไปโรงเรียนนะครับโรคนี้จนถึงปัจจุบันผ่านไป สี่สิบ กว่าปีก็ยังคงอยู่กับคนไข้เบาหวานจนจนกระทั่งทำงานมาครบเกือบ ยี่สิบห้า ปีในปัจจุบันในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะรวบรวมประสบการณ์ต่างๆในการดูแลรักษาผู้ป่วยก็เลยมีความตั้งใจที่จะเขียนตำราเล่มที่สองครับโดยคงความเป็นนานาชาติก็คือเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเผยแพร่ไปยังแพทย์ผู้สนใจไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศให้สามารถนำเอาความรู้นี้ไปใช้ในการขยายหลอดเลือดได้
เนื่องจากทำงานในด้านนี้มานานนะคะ ก็ได้มีประสบการณ์กับผู้ป่วยแบบต่างๆนะคะ ซึ่งคิดว่าเหมาะสมที่จะเป็นกรณีศึกษาเป็นประโยชน์กับแพทย์แล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง เนื้อหาของเล่มนี้จะเป็นเรื่องของหลักการของเครื่องมือแล้วก็การประยุกต์ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องรังสี เอ็กซ์ สองพลังงาน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก เนื่องจากเป็นการตรวจมาตรฐานในการวินิจฉัยโรคกระดูกพรุน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คิดว่า อยากจะเรียบเรียงออกมาให้เป็นหนังสือเพื่อที่จะ ให้ถ่ายทอดให้กับผู้สนใจใช้เป็นความรู้พื้นฐานต่อยอดต่อไป
จริงๆอาชีพทั้งนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยนะครับการที่ผมเลือกอาชีพนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนได้มากพอๆกับแพทย์นะครับเพียงแต่เราอยู่เบื้องหลังแค่นั้นเองผลงานนะครับของผมก็จะแบ่งเป็นบริการทางการแพทย์ก็คือพวกการตรวจทางห้องบริการทั่วๆไปส่วนในงานบริการวิชาการเนี่ยผมก็ใช้ความรู้ที่ผมเรียนมาทั้งหมดทางด้านอนุชีววิทยาเนี่ยไปช่วยเผยแพร่กับสังคมภายนอกผมก็ได้ถูกเชิญจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับสำนักมาตรฐานของห้องปฏิบัติการนะครับให้เข้าไปเป็นวิทยากรในการบรรยายรวมถึงเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ร่างไกด์ไลน์ระดับประเทศในการที่จะทำให้มาตรฐานการตรวจโควิดประเทศไทยสามารถที่จะตรวจได้นะครับ
ตั้งแต่ผมเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้ทำตัวให้เป็นคุณอำนวย เราได้เรียนรู้ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูง ก็คือตัวบึงบรเพชร พี่น้องประชาชนอยู่ในสถานะผู้บุกรุกมาตลอด เก้าสิบแปด ปีตั้งแต่ทำบึงสร้างบึงบรเพชรขึ้นมา จากสิ่งที่เขาได้สื่อสารผ่านเรา และเรานำสื่อข้อมูลต่างๆเนี่ยเสนอให้กับผู้บริหารระดับสูงระดับประเทศ ทำให้วันนี้พี่น้องประชาชนโดยรอบบึงบรเพชรมีใบเช่าแล้วนะครับ เป็นใบเช่าใบแรกที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตจากพี่น้องประชาชนอยู่ในสถานะผู้บุกรุกของบึงบรเพชร วันนี้ท่านผู้ว่าให้คำนิยามใหม่ก็คือเป็นผู้ร่วมพัฒนาบึงบรเพชร จนทำให้วันนี้มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่ยอมรับในพื้นที่แห่งนี้แล้วครับ
ถ้าคำว่าครูในความหมายที่ผมคิดนะครับก็คือว่าครูก็คือเป็นคนที่คอยดูแลให้ความรู้กับลูกศิษย์ก็ต้องให้ทั้งความรู้ที่เป็นความรู้ทางวิชาการแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตการดำรงตนนะครับรวมไปถึงการดูแลลูกศิษย์โดยรวมด้วยครับเทคนิคในการทำให้นักศึกษาเขาสนใจมีความสนุกในการเรียนเนี่ยคือเราคงจะเน้นเฉพาะวิชาการอย่างเดียวไม่ได้ครับคือเราก็คงต้องแทรกมุกตลกมุก ที่เป็นเกี่ยวข้องกับในปัจจุบันด้วยซึ่งทำให้เหมือนกับนักศึกษาเขากลับมามีความสนใจในเรื่องเนื้อหาที่เราพูดก็รู้สึกว่า เออเราเลือกถูกแล้วล่ะที่ว่ามาเป็นอาชีพนี้ครับเพราะว่าสอนแล้วเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขกับการสอน
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การเรียนการสอนต้องเป็นออนไลน์ทั้งหมด เราจึงเริ่มผลิตสื่อการสอนในรูปแบบวิดีโอ โดยมีการผูกเป็นเรื่องราว สอดแทรกความรู้และกิจกรรมให้นักศึกษาตอบคำถามหลังดูวิดีโอจบ ความเป็นครูสอนให้เราเป็นคนทันสมัยต้องปรับตัวอยู่เสมอ Change ค่ะ หยุดอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องค้นคว้าอ่านบทความทำวิจัยตามไม่ทันด้านวิชาการ ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในโลกโซเชียลบ้าง เราต้องตามข่าวสารตามยุค ตามเทคโนโลยีให้ทัน เพื่อสื่อสารกับพวกเขาให้รู้เรื่องค่ะ
ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเราอาจจะมีการบรรยายมากกว่า ในส่วนของปริญญาโทและเอก เด็กเหล่านั้นเขาถูกเพาะบ่มมาแล้วในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นบทบาทของการที่เราเป็นเป็นคุณครูนะคะก็จะลดทอนลงอย่างมาก เราจะทำหน้าที่ในเชิงของโคชชิ่งต้องไปดึงจุดเด่นเขาออกมา เราก็จะไปช่วยเติมเต็มให้เขามีความเข้มแข็งขึ้น ตัวเองภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆของเด็กๆที่ เมื่อเขาสำเร็จการศึกษานะคะเขาสามารถไปประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวตัวเอง แล้วก็สูงสุดก็คือสามารถนำไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป